สวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับดำเนินการครับนะเป็น EP แรกนะคันนี้ที่เปลี่ยนท่อน้ำไปกับเรานะครับ นะที่บอกว่าทำงานอยู่อยุธยานะครับ วิ่งลพบุรีอยุธยาทุกวันนะครับ ก็สรุปว่ามาเช็คอีกรอบนะครับ เจอน้ำหยดนะครับ นะลูกค้าเปลี่ยนกระท่อนกระแท่นนะฮะทีละคู่ละคู่นะฮะเพราะว่ารถทั้งหมดใช้เงินเป็นหมื่นนะครับ ถ้าเปลี่ยนท่อน้ำทุกท่อนนะครับเกอร์มาลูกตกลงเปลี่ยนอะไรมั่ง สองตัวนะ เสื้อวาล์วน้ำกับวาล์วน้ำปั๊มน้ำยังเช็คก่อน ว่ารั่วไหม ใช่ไหม โอเคนะ สามตัวเลยไหมเช็คไปสามตัวเลยอ่ะเดี๋ยวถอดเลย นะเดี๋ยวจะต่อรถทลานอย่างเงี้ยเนี่ย กังวลเรื่องรถทลานมากเลยครับ คุณพรศักดิ์เนี่ย อาการ ลึกกว่าเขานะครับ ส่วนอาการนี้น้ำรั่วก็ยังเห็นนะแก้ปัญหาได้นะฮะง่ายๆ ทำน้ำหยุดก็จบนะครับนะส่วนรถคุณพรศักดิ์ต้องดูอีกทีครับเพราะเป็นอะไหล่มือสองนะอะไหล่เก่าเราไม่รู้ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนหมดนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนะ คันนี้จะถ่าย ตอนถอดแล้วก็ของใหม่มานะครับ อีกคลิปหนึ่งต่อไปนะครับเป็น EP 2นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับอู่แชร์ออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ